เอายังคงอยู่ที่เกาหลีแต่ว่าเปลี่ยนมาเป็นที่เกาหลีเหนือกันดีกว่านะฮะเขาบอกผู้นำของเขาเนี่ยเปรียบเทียบสื่อบันเทิงหรือว่าสื่อต่างๆเนี่ยของฝั่งเกาหลีใต้ว่าเป็นมะเร็งร้าย
อืม
เขาเปรียบเทียบแบบนี้เพราะอะไรติดตามมาดูครับ มีข่าวนะครับว่าผู้นำเกาหลีเหนือเนี่ยล่าสุดถึงขั้นปรามาสว่าสื่อบันเทิงจากเกาหลีใต้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพลง K-POP ครับก็ไม่ใช่แค่ผลงานเพลง K-POP นะฮะผลงานซีรีส์หรือว่าหนังเนี่ยเขาบอกว่าทั้งหมดนี้ไม่ต่างอะไรกับมะเร็งร้ายที่บ่อนทำลายเกาหลีเหนือ ถึงแม้ว่าประเด็นนี้จะไม่ใช่เรื่องใหม่ แต่ก็เป็นเหมือนการตอกย้ำแหละอีกครั้งหนึ่งว่าวัฒนธรรมบันเทิงที่ถือได้ว่าเป็นสินค้าส่งออกของเกาหลีใต้ ในการตีตลาดทั่วโลก ถือได้ว่าเป็นของต้องห้ามสำหรับพลเมืองเกาหลีเหนือครับ โดยเมื่อเดือนที่แล้วเองก็เพิ่งจะมีข่าวครึกโครมมาว่ามีนักเรียนนักศึกษามากกว่า 10,000 คน เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมาครับพากันตบเท้าเข้ามอบตัวกับทางการ หลังจากได้ละเมิดข้อกำหนดห้ามชมสื่อบันเทิงจากเกาหลีใต้ ซึ่งก็เป็นกฎหมายใหม่ที่ทางการเกาหลีเหนือเองเพิ่งจะประกาศมาเมื่อช่วงปลายเดือนธันวาคมเนี่ยที่ผ่านมาครับ
โดยตามกฎหมายใหม่นี้นะครับชาวเกาหลีเหนือที่ครอบครองหรือเสพสื่อบันเทิงจากเกาหลีใต้มีสิทธิ์ต้องโทษจำคุกในแคมป์แรงงานซึ่งขึ้นชื่อว่าโหดสุดๆครับเป็นเวลา 5-15 ปี นอกจากนี้สำหรับชาวเกาหลีเหนือที่พูดเขียนหรือร้องเพลงในสไตล์แบบเกาหลีใต้ก็เสี่ยงเจอโทษถูกเกณฑ์ไปรับใช้แรงงาน 2 ปีครับ ส่วนใครที่ส่งข้อความหรือมีการแชทพูดในสไตล์เกาหลีใต้และถูกทางการตรวจพบก็เสี่ยงถูกเนรเทศด้วยและที่หนักที่สุดเลยนะฮะก็คือคนที่ลักลอบนำเข้าสื่อบันเทิงเกาหลีใต้เนี่ยมีสิทธิ์เจอโทษประหารชีวิตเลยทีเดียวครับ
โทษหนักมากนะ
โอ้โทษถือว่าร้ายแรงมากๆเลยนะจะสังเกตว่าในซีรีส์เกาหลีใต้เนี่ยก็จะมีการพาดพิงถึงเกาหลีเหนืออยู่บ่อยๆครั้งอย่างที่ดังๆเนี่ย
จริง
Crash Landing on You ใช่ไหม
ใช่
ที่เรื่องราวที่เกิดขึ้นในเกาหลีเหนือนั่นเอง
แต่เขาก็ไม่ได้บอกตรงๆนะว่าคือตรงไหนของโลกอะไรแบบนี้
แต่คนก็รู้นะ <laughs>
<laughs>